สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ วันนี้ลีก็จะมาสรุปข่าวสารในอเมริกาประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง เมษายน อัปเดตเรื่องของการยกเลิกหนี้ student loan หมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญต่อคนนะคะ หากข้อเสนอนี้ผ่าน คุณจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ถึงจะได้รับการยกเลิกหนี้นักเรียน รวมถึงอัปเดตล่าสุดที่ทางประธานาธิบดีไบเดนได้ถามไปยัง Education Department ว่าตนเองมีอำนาจในการยกเลิกหนี้นักเรียนผ่านทาง Executive Order ได้หรือไม่ วิตามินกัมมี่แบรนด์ชื่อดัง ถูก recall หรือว่าเรียกกลับหลังจากที่จำหน่ายไปแล้วนะคะ เพราะคาดว่าอาจจะมีส่วนผสมที่เป็นโลหะ จะเป็นวิตามินตัวไหนติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ American Lung Association ได้รายงานว่า ผู้คนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐ สี่ ใน สิบ คน สูดอากาศที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกายทุกวัน เรามาดูกันนะคะว่าเมืองไหนในสหรัฐที่มีอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุด เมืองไหนมีอากาศที่มีมลภาวะปนเปื้อนมากที่สุด รวมถึงอัปเดตล่าสุดของ stimulus check รอบที่ สี่ สองพัน เหรียญ และก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันในวันนี้ หากคุณเห็นว่าช่อง LEE USA ให้ข้อมูลที่ชัดเจน เป็นประโยชน์ และประหยัดเวลาของคุณ ลีก็ขอฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์ด้วยนะคะ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอฝากกด subscribe สีแดงด้านล่างด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องนะคะ ที่จะได้ทำรายการดีๆ แล้วก็มีสาระนำเสนอต่อท่านผู้ชมต่อไป เริ่มกันที่เรื่องของการยกเลิกหนี้ student loan นะคะ ชัค ชูเมอร์ ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐ และอลิซาเบธ วอร์เรน สมาชิกวุฒิสภาจากพรรคเดโมแครต เสนอให้มีการยกเลิกหนี้นักเรียนเป็นจำนวนมากถึง ห้าหมื่น เหรียญต่อคน แต่ว่าตามข้อเสนอนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะได้รับการงดเว้นหนี้นักเรียน ก่อนอื่นหนี้นักเรียนที่จะได้รับการยกเว้นตามข้อเสนอ จะต้องเป็น Federal Student Loan เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเอกชน และบุคคลที่จะได้รับการยกเลิกหนี้จะต้องมีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี หากมีการยกเลิกหนี้ Student Loan เกิดขึ้นจริงๆ กระทรวงศึกษาธิการสหรัฐก็ได้กล่าวนะคะว่า หากมีการยกเลิกหนี้ Student Loan จำนวน ห้าหมื่น เหรียญต่อคน ประชาชนกว่า สามสิบหก ล้านคนในอเมริกาจะได้รับการยกเลิกหนี้ทั้งหมด หรือคนเหล่านี้จะเหลือหนี้นักเรียนเพียงศูนย์เหรียญหลังจากที่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐ และถ้าหากมีการยกเลิกหนี้ Student Loan คนละ หนึ่งหมื่น เหรียญต่อคน ผู้คนกว่า สิบห้า ล้านคนในสหรัฐจะมีหนี้นักเรียนเหลือเพียงศูนย์เหรียญนะคะ ชูเมอร์และวอร์เรนได้ให้เหตุผลว่าการยกเลิกหนี้ Student Loan จะเป็นการช่วยลดช่องว่างระหว่างชนชั้นในสหรัฐอเมริกา ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในชนชั้นกลาง ช่วยให้มีการซื้อบ้านมากขึ้น ช่วยเพิ่มธุรกิจขนาดเล็กในสหรัฐ ช่วยให้ผู้คนมีเงินเก็บสำหรับการเกษียณมากขึ้น และช่วยให้คนรุ่นใหม่สร้างครอบครัวโดยไม่ต้องกังวลกับภาระหนี้สินที่หนักหนานะคะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ชัคชูเมอร์และเอลิซาเบธวอร์เรนได้ให้ไว้นะคะ ถึงข้อดีของการยกเลิกหนี้ student loan คนละ ห้าหมื่น เหรียญ ส่วนทางด้าน Moody's Corporation องค์การทางด้านการเงินชื่อดังในสหรัฐก็เห็นด้วยนะคะ ที่การยกเลิกหนี้นักเรียนให้กับชาวอเมริกัน จะทำให้มีการซื้อบ้านที่เพิ่มมากขึ้น ผู้คนรุ่นใหม่อาจจะตัดสินใจสร้างครอบครัวกันเร็วมากขึ้น แต่มองว่าการยกเลิกหนี้นักเรียนอาจจะส่งผลกระทบน้อยมากต่อเศรษฐกิจสหรัฐในวงกว้าง โดยทาง Moody's กล่าวว่าการยกเลิกหนี้ student loan จะส่งผลดีแน่นอนต่อคนที่มีหนี้นักเรียนนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ข่าวดีของคนที่เสียภาษีนะคะ คนที่จ่าย student loan หมดไปแล้ว หรือว่าคนที่ไม่มี student loan ตั้งแต่เริ่ม สำหรับเรื่องนี้หลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนต้องจ่ายหนี้ค่าเรียนระดับมหาวิทยาลัยเป็น สิบ สิบ ปี แต่มาวันนี้หนี้นักเรียนจะมีการยกเลิกง่ายๆ แล้วยิ่งคนที่ไม่ได้เลือกเรียนระดับมหาวิทยาลัย เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่สูงสู้ไม่ไหว รวมถึงคนที่จ่ายหนี้นักเรียนหมดแล้ว อาจจะมองว่ารู้อย่างนี้กู้เรียนเสียตั้งแต่แรกดีกว่า เพราะสุดท้ายรัฐบาลจะมาช่วยจ่ายให้ไม่ต้องเสียเงินของตัวเอง นอกจากนั้นทางชูเมอร์ก็ได้เคยกล่าวในวุฒิสภาว่า อาจจะมีการยกเลิกหนี้นักเรียนมากกว่าหนึ่งครั้ง ทำให้บุคคลที่จะกู้เงินเรียนในอนาคต อาจจะกู้เงินในจำนวนที่มากกว่าที่ตนเองจำเป็นต้องใช้ เพราะว่ามีความหวังที่ทางรัฐบาลกลางสหรัฐจะยกเลิกหนี้ให้อีกในอนาคต ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมานั่นก็คือ หากมีคนจำนวนมากคิดแบบนั้นที่ว่ากู้ยืมเงินเรียนเยอะๆ เพื่อหวังว่ารัฐบาลจะออกกฎหมายมายกเลิกหนี้ให้อีกในอนาคต และถ้าเหตุการณ์เกิดกลับตาลปัตรไม่เป็นอย่างที่คาด รัฐบาลไม่ยกเลิกหนี้ให้ คนเหล่านี้อาจจะต้องจมกับหนี้นักเรียนจำนวนมากที่กู้ยืมมาเกินกว่าที่จำเป็น สรุปก็คือเรื่องนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ส่วนคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการยกเลิกหนี้ student loan ก็คอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ คราวนี้เรามาถึงอัปเดตล่าสุดของเรื่องนี้ ชูเมอร์และวอร์เรนต้องการให้ประธานาธิบดีไบเดนยกเลิกหนี้ student loan ให้กับชาวอเมริกันโดยเซ็นเป็น executive order ออกมา โดยไม่ต้องผ่านทางสภาสหรัฐ ส่วนทางด้านไบเดนก็ได้สอบถามไปยัง Education Department นะคะว่าตนเองมีอำนาจในจุดนี้หรือไม่ และตอนนี้ก็กำลังรอคำตอบส่วนนี้อยู่ นอกจากนั้นทางนักการเมืองก็มีคำถามใหญ่มากๆนะคะว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาโปะค่าหนี้ student loan ที่จะยกเลิกให้ชาวอเมริกันหลายสิบล้านคน จะเป็นการขึ้นภาษีอีกหรือไม่ หรือจะมีการกู้ยืมเงินอีกหรือเปล่า และสำหรับคนที่มีหนี้นักเรียนอยู่ในตอนนี้ คุณสามารถไป refinance ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เรทดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเดิม รวมไปถึงการผ่อนจ่ายรายเดือนที่ถูกลงด้วย ซึ่งข้อสรุปของเรื่องการยกเลิกหนี้นักเรียนนี้ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไร เพราะมีการคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่ทางสภาสหรัฐจัดการเรื่องของบิลโครงสร้างพื้นฐานฉบับ สองจุดสองห้า ล้านล้านเหรียญเสร็จเรียบร้อย ส่วนอัปเดตของเงินช่วยเหลือรอบที่ สี่ จำนวน สองพัน เหรียญ ล่าสุดเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการนำเสนอเข้าไปในสภาสหรัฐอย่างเป็นทางการสักทีนะคะ หากไม่มีการนำเข้าสู่สภาสหรัฐก็จะไม่มีการโหวตและก็จะไม่มีการเซ็นออกมาโดยประธานาธิบดีสหรัฐ ไว้มีอัปเดตอย่างไร ลีก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบอีกทีนะคะ สำหรับท่านที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ช่อง LEE USA เราไปต่อกันที่ข่าวสำหรับสายรักสุขภาพ เอฟ ดี เอ องค์การอาหารและยาสหรัฐ ได้ recall วิตามิน gummy ยี่ห้อ Vita Fusion นะคะ หลังจากพบว่าอาจจะมีส่วนผสมที่เป็นโลหะ ที่อาจจะทำลายระบบย่อยอาหารได้ในกรณีที่รุนแรง ซึ่งวิตามินตัวนี้ก็มีขายแทบทุกร้านขายยาทั่วสหรัฐรวมถึงที่ Costco ด้วย และผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาก็ได้แก่ Vita Fusion Melatonin Vita Fusion Fiber Well Vita Fusion Sleep Well Vita Fusion Kids Melatonin และ Vita Fusion Multi-Vite นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ซื้อวิตามินตัวนี้รับประทาน หรือซื้อให้คนในครอบครัวของคุณรับประทาน ลีก็แนะนำให้ไปหยิบมาดูนะคะว่ามีเลข ยู พี ซี Lot Code รวมถึงวันหมดอายุ ตรงกับที่โชว์ไปในภาพหรือไม่ หากว่าตรงทางการแนะนำให้คุณหยุดรับประทานวิตามินตัวนี้ทันทีนะคะ และคุณสามารถเรียกร้องเงินคืนได้จากทางบริษัท โดยให้โทรไปที่เบอร์โทร หนึ่งพันแปดร้อย เก้าแปดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ และสำหรับคนที่ไม่ทราบวันนี้ก็เป็นวัน Earth Day หรือวันคุ้มครองโลกด้วยนะคะ แน่นอนว่าช่อง LEE USA ก็จะต้องมีข่าวเกี่ยวกับสภาพอากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมในสหรัฐมานำเสนอ American Lung Association ได้รายงานว่าผู้คนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านคนในสหรัฐ อาศัยอยู่ในสภาพอากาศที่มีมลภาวะปนเปื้อน และจากรายงานเมืองที่มีอากาศที่ไม่ดีที่สุดในสหรัฐก็ได้แก่ ลอสแองเจลิส เบเกอร์สฟิลด์ เฟรสโน และไวเซเลีย ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ด้วยสภาพภูมิอากาศประเทศและสภาพอากาศในแถบนั้นที่ค่อนข้างจะอุ่น จึงทำให้ก่อให้เกิดโอโซนหรือก๊าซพิษที่ง่ายกว่าที่อื่นๆ ส่วนเมืองที่มีอากาศที่สะอาดที่สุดก็ได้แก่ เบอร์ลิงตัน เวอร์มอนต์ ชาร์ลอตส์วิลล์ เวอร์จิเนีย เอลมิลา คอร์นิง นิวยอร์ก โฮโนลูลู และวิลมิงตัน รัฐนอร์ทแคโรไลนานะคะ ในวันที่มีค่าโอโซนต่ำตามที่กำหนด นี่ก็เป็นข้อมูลสำคัญนะคะ เพราะว่าก๊าซโอโซนก็มีผลต่อสุขภาพร่างกายของคุณ สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในที่ที่มีมลพิษโอโซนเป็นระยะเวลายาวนาน อาจจะก่อให้เกิดโรคหอบหืดในเด็กเล็กนะคะ และสำหรับผู้ใหญ่อาจจะก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ หรือว่าหากสูดก๊าซโอโซนเข้าไปเป็นระยะเวลานานมากๆ อาจจะก่อให้เกิดโรค ซี โอ พี ดี หรือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆของประชากรทั่วโลกในขณะนี้ หากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคุณ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นลีก็ขอฝากช่วยกดแชร์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย